นามธรรมอีกตัวหนึ่งนะคือตัวสังขาร ความปรุงดีปรุงชั่ว อย่างบางครั้งเราก็มีศรัทธาเกิดขึ้นบางครั้งเราก็ไม่มีศรัทธา บางครั้งเราก็มีความเพียรมีจิตใจเข้มแข็งจะต่อสู้กับกิเลส บางครั้งเราก็อ่อนแอแพ้กิเลสนะ สังขาร มีทั้งดีทั้งชั่ว นะไม่คงที่สักอันเดียว ความโลภความโกรธความหลง ความฟุ้งซ่านความหดหู่อะไรพวกนี้ก็เป็นสังขารฝ่ายชั่ว ศรัทธาวิริยะสติปัญญา เป็นความปรุงแต่งฝ่ายดี สมาธิเนี่ยเป็นกลางๆเกิดร่วมกับจิต ทุกดวง จิตทุกดวงมีสมาธิประกอบนะเล็กๆนะ เป็นสมาธิที่ดีก็มีนะเกิดกับจิตที่ดีก็มีเกิดกับจิตที่ชั่วก็มี อย่างคนจะไปยิงเขาให้ตายนะไปดักยิงเนี่ยต้องมีสมาธิไหมในการยิง ก็ต้องมีเห็นไหมแม้สมาธิเกิดกับจิตชั่วๆก็ได้นะ แต่ศรัทธาวิริยะสติปัญญาเนี่ยเกิดกับจิตที่เป็นกุศล นะ ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยเกิดกับจิตชั่วๆแหละเกิดขึ้นมาแล้วก็จิตเลยชั่ว เนี่ยเราจะดู ตอนที่หลวงพ่อภาวนานะหลวงปู่ดูลให้หลวงพ่อดูจิตอ่ะ หลวงพ่อดูอยู่สองอันอันหนึ่งดูความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆของจิตจิตขณะนี้สุขจิตขณะนี้ทุกข์จิตขณะนี้เฉยๆแล้วต่อมาดูได้ละเอียดขึ้นนะ จิต เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวไม่โกรธเดี๋ยวโลภเดี๋ยวไม่โลภเดี๋ยวหลงเดี๋ยวไม่หลงเดี๋ยวฟุ้งซ่านเดี๋ยวหดหู่เห็นมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูได้ละเอียดมากขึ้นเราก็จะเห็นนะ ขณะที่ตาเห็นรูป นั้นส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจแล้วก็เกิดความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกเฉยๆขณะที่หูได้ยินเสียงมีการส่งสัญญาณเข้ามาที่ใจ ใจก็มีสุขมีทุกข์มีเฉยๆเกิดขึ้น ขณะที่จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอะไรมากระทบเนี่ย ก็เกิดความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์รู้สึกเฉยๆขึ้นที่จิต อย่างเวลาลมเย็นๆพัดมานะ เนี่ยที่พวกเราเผลอๆนะเพราะบ้านเรามันร้อน วันนี้อากาศเย็นๆนะ เราก็มีความสุขในจิตใจเห็นไหมร่างกายเป็นตัวกระทบลมเย็นๆแต่จิตใจเรามีความสุขนะมันเข้ามาที่ใจแล้ว